ป้ายโฆษณาภาษาจีนกลางเมืองโคราช เรื่องนี้ก็ทำให้พาณิชย์จังหวัดนั้นได้ดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็มีการเปิดเผยผลการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ขณะเดียวกันนั้นก็พบว่ามีหุ้นส่วนอยู่ 3 คนเป็นคนไทยทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่คนต่างด้าว ส่วนสินค้าภายในร้านนะคะก็ส่งมาจากร้านค้าในย่านเยาวราชกรุงเทพไม่ได้ส่งตรงมาจากประเทศจีนค่ะ ความคืบหน้ากรณีที่เจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาเข้าตรวจสอบซูเปอร์มาร์เก็ตจีน ที่ตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนินกลางเมืองโคราช ก่อนที่ผู้ประกอบการจะปิดร้านชั่วคราวเมื่อวานนี้ ล่าสุดนายจิรศักดิ์ศรีเพชรพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า การเข้าตรวจสอบซูเปอร์มาร์เก็ตจีนก็สืบเนื่องมาจากกระแสข่าว การขึ้นป้ายโฆษณาหน้าร้าน จนทำให้ประชาชนหลายคนนั้นแตกตื่น แล้วก็รู้สึกกังวลใจว่าเป็นกิจการของคนต่างด้าวที่เข้ามาเปิดดำเนินกิจการ อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจในพื้นที่ได้ทำให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้นต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ขอเข้าไปตรวจสอบ เรื่องใบอนุญาตประกอบกิจการเป็นนิติบุคคล ซึ่งก็พบว่ามีใบขออนุญาตอย่างถูกต้อง และก็จดทะเบียนในนามบริษัทหวังจงหวังซูเปอร์มาร์เก็ตจีน โดยมีหุ้นส่วน 3 คนเป็นคนไทยทั้งหมดค่ะ ไม่ใช่คนต่างด้าวแต่อย่างใดสำหรับลูกจ้างภายในร้านนะคะ ก็เป็นคนไทยทั้งหมด และสินค้าภายในร้านนั้นก็ส่งมาจากร้านค้าในย่านเยาวราชกรุงเทพไม่ได้ส่งตรงมาจากจีนแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังได้ทำการตรวจสอบเรื่องของการติดป้ายแสดงราคาด้วย เพราะว่ากฎหมายบังคับให้ต้องติดป้ายแสดงราคา ให้ผู้บริโภคได้ทราบว่าราคาถูกหรือว่าแพง เพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านั้นๆ ส่วนภาษีป้ายเทศบาลนครนครราชสีมาจะทำหน้าที่ตรวจสอบ และภาษีอื่นๆก็จะมีสรรพากรมาตรวจสอบตามหน้าที่ และถ้าเป็นเรื่องของฉลากสินค้า มีคุณภาพมาตรฐานสินค้าผ่านอย.หรือไม่ ก็จะเป็นหน้าที่ของสาธารณสุขจังหวัดที่จะเข้ามาตรวจสอบภายหลังอีกครั้งค่ะ